โอเค ขอโอกาสแก้ วันนี้มาแก้ตัวกันก่อนดีกว่า ป้าเสียงน้องร้อง น้องฉัน โอเค ผ่านแล้วยังดี ถ้าได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะพวก แม่พาน้องนอนนะ อาจจะต้องพูดเบาๆสักหน่อย อาจจะไม่ได้พูด หรือว่า จะต้องเบาเสียง เน็ตหมดก็เลยไม่ได้เห็นคอมเมนต์ครับ
มันจะกลับบ้านไหม
ไม่เห็นแน่แม่ รู้สึกว่าพอผมเอาจริงเมื่อไหร่มันจะยากขึ้นเท่านั้น ไปกินซีกชูนิ้วกลางใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ขอเล่นวีคละแค่วีคเดียวนะวีคนี้ ต่อไปก็ หมดเก่าๆ ก็คือวีครัดอันเก่ากับแอมวุดด้วย
เออ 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 เออทำไม มันยังนะฮะ กินจนฟัน
ร้องผมนะครับเมื่อกี้ แล้วก็เสียงแม่ด้วย
กินเออกินจะแซ่บเออ ไหน
ครั้งนี้ภาพไปแปดแฮะ
นะ
เมื่อกี้เกมบั๊กกดไม่โดน เกมบั๊กกด ไม่ได้นะ เกมก็แหลกด้วย อืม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 โอ้อืมอืมอืม ตอนนี้ตาไวกว่าเดิมนะ อันนี้พลาดไปพลาด
ไม่ถูกนะ
ถ้าเสียงร้องก็ ถ้ามีเสียงร้องก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า น้องผมหิวนมนะ
ไว้ก็เหนียวเฉา
พ่อก็ดึงอะไรเนาะ
ลบ
ว่าต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรก่อน
เออก็รู้อยู่
โอเค
เออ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 
เออ
โอเค ต่อไป
เออ เออ ช่างช่างช่าง
โอเค เดี๋ยวขอหยุดตรงนี้เลย โอเค
ไม่เนี่ย
มาแล้วนะครับ วีคนี้
ไม่ไป มองไม่
วีคสู้กับรัฐ
แม่กระเป๋าไม่เห็น แม่กระเป๋าไม่เห็น
ไม่ ท้าวเวสสุวรรณ
นี่อยู่บนนี่
พัดเท้าเทศสุวรรณ <laughs> สวัสดีนะ สุวรรณโน เอาเอาเอา เกมบั๊กกดไม่ได้ ถือว่าอันที่พลาดไปห้าตัวนั้นไม่เว้นนะครับ เพราะว่า มันเกมบั๊ก
ไม่ควร ไม่น่า ถือยังไงถือถือ ไม่ให้โชคให้ลาภทีเนี่ยตอนเราไม่ได้ไหว้ก็เป็นยังไง ช่วงของมันกินมา ให้ช่วงมันกิน
บิ๊กแอมเบอร์เนี่ยแหละครับความมันมันจะมาแล้ว ไอ้พลาดตัวนั้นนะครับเพราะว่า
ไปบายบนซีเชียงเลย
ไหวก็ไหว
ตอนนี้พลาดไปสิบห้าตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วเราพลาดไปสิบตัวเพราะว่า เราเว้นในนั้นนะครับที่เรา ที่เรามันเกมบั๊กนะครับเกม
วันเออ
แบบ เกมค้าง
ตามหลัง
เกมบั๊กโดยที่มันไม่สามารถกดได้
อะไรมารบกวน ที่ข้าไปแล้ว อยากกินส่งแล้วก็ไป ไม่กลัวไม่รู้ ไม่รู้
ไม่กลัวไม่เป็นตัว
ลดเสียงให้รู้สึก
ใจเออ
แต่จริงเราไม่ต้องลดเสียงได้นะก็ได้ครับ ได้เสียงอันลดตอนที่มันมาด้วย
ไม่มีใครเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไอ้พวกมันต้องห้าไปดูที่ทุก ก็จะต้องติด
อืมอืม
อะไร
อืม
กำลังโหลดใช่ไหมครับ โอเควิดีโอจบเท่านี้นะครับ โอเคนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแก้ไขการพลาดนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ